ถามถึงแคมเปญนี้นิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะเลรสชาติใหม่
โอ้โหวันนี้ก็มาแบบว่าเปิดตัวพร้อม2พรีเซนเตอร์ใหม่เลยกับคุณแม่ด้วยของพวกเรานะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับโฆษณาแล้วก็เป็นแคมเปญที่ขึ้น
<chuckles> ใช่ค่ะ อืม
ไอ้มอนไม่ลงหน่อยมอน
ชื่อได้ว่าเป็นแคมเปญที่
มอน
เราทั้งสองคนเป็นคนคิดรสเองก็เป็นความภูมิ่ใจนะก็เลยเป็นแคมเปญว่ารสนี้ที่ภูมิใจนั่นเองจากเลใช่ครับผม
ใช
ร่วมงานกับคุณแม่เป็นไงบ้างคะสองคนเลย
เขินกันไหมคะ
เออ
เขินค่ะคือตอนแรกนึกกะว่าจะแบบโอ๊ยได้แบบแกล้งแม่ได้ทำนู่นนี่นั่นแต่ไปไปมามาเขินเองตื่นเต้นเองใช่ซีเรียสเหมือนกัน
ก็ซีเรียสเหมือนกันนะ เพราะว่า แต่ก่อนเคยมีแต่ผู้กำกับมีแต่รุ่นพี่ที่แบบว่าเราแบบว่าต้องคอยเรียนรู้จากเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องมาคอยสอนคุณแม่เราเองอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีฮะก็ทำให้เหมือนกับ
สนุก
มีความสุขอ่ะ
อืมเมื่อกี้
สอนยากไหมคะสอนแม่เหรอ
ก็ไม่ยากนะฮะไม่ยากนะก็ส่วนมากเป็นเรื่องของ พวกบทมากกว่าอะไรเงี้ยที่จะลืมๆกัน
เมื่อกี้ดูแล้วคุณแม่ acting ดีมากเลย
ใช่แม่แบบเล่นน่ารักกันมากเลยค่ะซึ้งซึ้งเป็นแบบ
<laughs> ใช่ฮะ ขอบคุณครับ
เป็นหนังสั้นที่ซึ้ง
ไปเกลี้ยกล่อมกันยังไงคะคุณแม่ถึงยอมใจอ่อนมาเล่นด้วย
อันนี้ต้องไปถามแม่ๆทั้งสองคนนะฮะว่าเขาคิดกันยังไงเขามาเล่นอะไรเงี้ยจริงๆก็เหมือนกับทางเลก็คงจะเสนอไปอะไรเงี้ยก็คุยกันเลยฮะผู้ใหญ่คุยกันว่า
ใช่
อะไรเงี้ยว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่น่ารักดีอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการสื่อถึงเรื่องของครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารักแล้วน่าจะเป็นแบบตัวอย่างที่ดีใช
อืมใช่ใช่
่
พอได้ดูแล้วก็เหมือนยิ่งตอกย้ำภาพ
ใช่
ว่าเป็นแบบครอบครัว
ของการเป็นคู่รัก
อ
เดียวกัน
ไม่ไม่ค่ะไม่หนูว่ามันเผอิญที่เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์
ืม ใช่ใช่
แล้วยังไงแบบมันก็ต้องเป็นเราสองคนที่แบบครอบครัวทั้งสองอะค่ะก็ไม่ได้เกี่ยวว่าแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม เพราะว่าคุณพ่อไม่ยอมเล่น
เขินไหม อา
ใช่พ่อไม่ยอมเล่นค่ะ
พ่อไม่ยอมเล่นด้วยอะไรเงี้ย
เขินไหมคะ yaya
ดูเหมือน yaya จะเขินนะร่วมงานกับพี่ nadech อะไรเงี้ย
เขินๆเนาะ
หนูเขินเล่นงะเล่นกับพี่ nadech
พี่ 3 ปีแล้ว
แบบว่าลูกไม่แบบ
โอ้ย
ยังแบบเหมือนว่ายังมีอาการเขินๆกันอยู่อะไรเงี้ย
เออเขินไหม
อ๋อก็ไม่หรอกนะฮะ
อืม
ครับ
เป็นปีที่3แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับเล happy
ดีครับดีครับ 3 ปีแล้วก็ต้องขอบคุณเลยฮะที่ยังไว้วางใจพวกเราอยู่อะไรเงี้ยฮะก็ดีใจมากๆที่
ที่สนุก
ยังดูแลพวกเราดีมากแบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็อยากจะขอบคุณทางเลมากๆด้วยกันครับ
แล้วดูเหมือนนอกรอบแม่ก็สนิทกันดูเหมือนจับไม้จับมือกันเมื่อกี้นี้
ใช่
อืมก็ผู้ใหญ่ครับพี่ผู้ใหญ่ก็รู้จักกันไว้ครับ
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฝากผลงานภาพยนตร์โฆษณาสั้นนี้กับแฟนๆนิด
ได้ฮะก็สำหรับหนังสั้นนะประมาณ5นาทีนะครับจากเลนะฮะซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวความรักความอบอุ่นแล้วก็เรื่องของความอร่อยจากทางเลนะครับผมก็จะ
วันที่
เปิดให้ชมกันวันที่
14
14นี้นะฮะใน Facebook
ใช่ Facebook
Facebook ของเลแฟนเพจของเลครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วย
มีร่วมสนุกชิงทงชิงทอง
เป็นหนังสั้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นหนังสั้นเลยครับเป็นหนังสั้นแล้วก็
<chuckles>
มีแคมเปญนะฮะดีๆนะฮะจากทางเลสก็คือให้ทายว่ารสไหนขายดีที่สุดระหว่างรสลาบทอดของผม
แล้วก็แซลมอนครีมชีสของ
ใครทายได้แบบว่าเป็นผู้โชคดีก็มีสิทธิ์ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive กับผมแล้วก็น้อง yaya แล้วก็แม่ๆทั้งสองด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า1
มี
ล้านบาทต่างหาก
แล้ว
ลองร่วมสนุกกันดูใน
ตกลงรสไหนอร่อยกว่ากันบอก
อันไหนอร่อยสุดคะ
กันได้ยังคะ
จริงๆก็ผมก็ต้องบอกว่ารสผมอร่อยอยู่แล้วล่ะครับแหมคิดกันซะ
ใช่หนูก็
ยาย
ไม่
ขนาดนี้
อมไหมคะ
ยอมเพราะว่าของหนูว่าอร่อยกว่าเพราะว่าเป็นรสชาติที่เราคิดเองเราก็ภูมิใจในแบบในรสชาติที่เราแบบคิดมาอ่าฮะ
เปิดแคมเปญไป3วันแล้วได้ข่าวว่ามีผลตอบรับที่ดีมากๆนะฮะตอนนี้ก็มีคนร่วมโหวตกันเยอะมากๆพอสมควรครับ